เนื่องด้วยเป็นปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ขอเชิญพี่น้องชาวไทย ร่วมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับไทยไฟท์คาดเชือกพระยาพิชัยดาบหักมาเร้าใจกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์แสนชัย ปตทเต็งหนึ่งน้องโอ ไลออนขุนศึกเล็ก ดาวแพร่ ฟ้าใส และวรจักรเล็ก ดวลเดือดกับชนะชัย ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนี้ ณ สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก จังหวัดอุตรดิตถ์ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 และ YouTube Thai Fight Official
สวัสดีครับ ผมณัฐนันท์ซื่อยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การชั่งน้ำหนัก Thai Fight คาดเชือกพระยาพิชัยดาบหัก Ladies and gentlemen, please welcome to ceremony in and face off for Thai Fight คาดเชือกพระยาพิชัยดาบหัก Let's get started with the first match of the evening in the women's division super fight 57 kilogram. Introducing first in white corner from Shahrekord, Iran, Zahra Shokouhi.
And her opponent in black corner from Buriram, Thailand ฟ้าใส อ.ยุทธชัย
ซาร่าโชคูฮีชั่งน้ำหนัก 56.6 กิโลกรัมผ่าน
56.6 กิโลกรัม Pass.
ฟ้าใสอยุทธชัยชั่งน้ำหนัก 56.8 กิโลกรัมผ่าน
56.8 กิโลกรัม Pass.
And now in Isuzu Thailand Championship 65 kilogram. Introducing first in white corner representing South Team ตะวันแดงศิษย์ผู้ใหญ่ดาว And his opponent in black corner representing Central Team เพชรภาคใหม่ ช.ชนะมวยไทย
ตะวันแดงศิษย์ผู้ใหญ่ดาวชั่งน้ำหนัก 63.7 กิโลกรัมผ่าน
63.7 กิโลกรัม Pass.
เพชรภาคใหม่ช.ชนะมวยไทยชั่งน้ำหนัก 63.8 กิโลกรัมผ่าน
63.8 กิโลกรัม Pass.
Coming up in Super Fight 61 kilogram. Introducing first in white corner from จำปาสักลาว ทองบางเสือพรหม And his opponent in black corner from บุรีรัมย์ Thailand ขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพ
ทองบางเสือพรหมชั่งน้ำหนัก 60.7 กิโลกรัมผ่าน
60.7 kilogram pass.
ขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพชั่งน้ำหนัก 60.7 กิโลกรัมผ่าน
60.7 kilogram, the same weight.
Next up in Super Fight 68 to 69 kilogram. Introducing first in white corner from Afghanistan, Hashem Jaghori. And his opponent in black corner from Chonburi, Thailand, ปตท.อภิชาติฟาร์ม
ฮาชิมจากุรีชั่งน้ำหนัก 68.4 กิโลกรัมผ่าน
68.4 กิโลกรัม pass.
ปตท.อภิชาติฟาร์มชั่งน้ำหนัก 67.5 กิโลกรัมผ่าน
67.5 กิโลกรัม pass.
And now, in Super Fight 70 kilogram. Introducing first in white corner from Jaraguá do Sul, Brazil, Thiago Baader. And his opponent in black corner from Phayao, Thailand, น้องโอ ช.ห้าพยัคฆ์
Tiago Baader ชั่งน้ำหนัก 70 กิโลกรัมผ่าน
70 กิโลกรัม pass.
น้องโอช.ห้าพยัคฆ์ชั่งน้ำหนัก 69.9 กิโลกรัมผ่าน
69.9 กิโลกรัม pass.
Coming up in Isuzu Thailand Championship 69 kilogram. Introducing first in white corner, representing Central Team, ชนะชัย ช.ชนะมวยไทย And his opponent in black corner, representing North Team, วรจักรเล็ก เกียรติฉัตรชัย
ชนะชัยช.ชนะมวยไทยชั่งน้ำหนัก 68.8 กิโลกรัมผ่าน
68.8 กิโลกรัม pass.
วรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัยชั่งน้ำหนัก 69 กิโลกรัมผ่าน
69 กิโลกรัม pass.
Next up in Super Fight 67 kilogram. Introducing first in white corner from Samarkand, Uzbekistan, Sherzod Gaybulloev. And his opponent in black corner from Phrae, Thailand, ดาวแพร่ แม็กเคมีภัณฑ์
Sherzod Gaybulloev ชั่งน้ำหนัก 66.4 กิโลกรัมผ่าน
66.4 กิโลกรัม pass.
ดาวแพร่แม็คเคมีภัณฑ์ชั่งน้ำหนัก 66.7 กิโลกรัมผ่าน
66.7 กิโลกรัม pass.
And now, in Super Fight 77 kilogram. Introducing first in white corner from California, USA, Cameron Church. And his opponent in black corner from Nonthaburi, Thailand, Lion War Pailin.
Cameron Church ชั่งน้ำหนัก 76.8 กิโลกรัมผ่าน
76.8 กิโลกรัม pass.
ไลออนวอลไพรินชั่งน้ำหนัก 76.9 กิโลกรัมผ่าน
76.9 กิโลกรัม pass.
And now for the main event of the evening in Super Fight 69 kilogram. Introducing first in white corner from Santos, Brazil, Victor Hugo Nunes. And his opponent in black corner from มหาสารคาม Thailand แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม
วิกเตอร์ ฮูโก นูเนสชั่งน้ำหนัก แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมชั่งน้ำหนัก 68.9 กิโลกรัมผ่าน
68.9 กิโลกรัม pass.
ก่อนจากไปนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมไทยไฟท์คาดเชือกพญาพิชัยดาบหักณสนามกีฬาพญาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วพบกันวันพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 8 กดเลข 27 และทาง YouTube Thai Fight Official. Before we leave, don't forget to watch Thai Fight คาดเชือกพญาพิชัยดาบหัก at พระยาพิชัยดาบหัก Stadium, อุตรดิตถ์ Province, and we will see you tomorrow night at 6 to 9:40 p.m. live on Channel 8 and YouTube Thai Fight International. แล้วพบกันพรุ่งนี้สำหรับไทยไฟท์คาดเชือกพญาพิชัยดาบหักครับ
เนื่องด้วยเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ขอเชิญพี่น้องชาวไทย ร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับไทยไฟท์คาดเชือกพระยาพิชัยดาบหักมาเร้าใจกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์แสนชัยปตท.เต็งหนึ่งน้องโอไลออนขุนศึกเล็กดาวแพร่ฟ้าใสและวรจักรเล็กดวลเดือดกับชนะชัยในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคมนี้ณสนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 และ YouTube Thai Fight Official